สวัสดีครับทุกท่านที่เคารพก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Infinity Structure นะ คันชุดนี้ก็เป็น ชุดที่4ของปีนี้นะครับ เป็นชุดที่14ของทั้งหมดนะครับ จำนวน 13 คันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมส่งไป USA ไปลุยกับบูฟินทูน่า รุ่นนี้ก็มีทั้งคันที่ พันเป็น Tiger Wave แล้วก็มีติดอวาบิ อันนี้ Tiger Wave นะ Tiger Wave อวาบิ นะครับอวาบิแล้วก็มี Dragon Scale เหมือนกันเนี่ยเป็น Dragon Scale นะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะส่วนมากที่พัน Dragon Scale กับอวาบินี่จะเป็นคันออเดอร์ของลูกค้านะครับ ทุกคันนี่ล้วนจะเป็น spiral ทั้งนั้นเลย นะครับเป็นคัน spiral ทั้งหมด นะ ที่นู่นเป็น basic เขาไม่เอาเลยต้อง spiral อย่างเดียว นะครับ แล้ว อย่าลืมคันดีต้องมีมงกุฎนะครับ Infinity Structure การสร้างที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเนี่ย ทุกคันต้องมีมงกุฎ นะรับประกันคุณภาพนะ ชุดนี้ก็มีทั้ง blank Megalodon Black Hole แล้วก็ Infinity Structure นะ โดยเฉพาะ blank Infinity Structure อันนี้เราจะมี รับประกันนะ warranty ไว้ให้ด้านหลัง นะครับ มีหมายเลข รับประกันอยู่ด้านหลังนี่เลยนะครับ เนี่ย ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องออกใบรับประกันแล้วมีหมายเลข รับประกันตัวนี้ นะ Accident ขึ้นมาทุกกรณีครับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น นะถ่ายรูปคันมาพร้อมกับเลขรับประกัน พร้อมกับโลโก้ Infinity ตัวนี้แนบเข้ามานะฮะไม่ต้องส่งคันกลับมานะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการส่งคันกลับมามันสูงนะ ต่อมาไม่ต้องเลยนะครับ แล้วก็เราก็พร้อมที่จะเคลมให้ นะครับแต่ตั้งแต่ขายมายังไม่มีเคลมเลยนะ แบงค์ของเราดีสู้ได้ทั้งปลาบึก สบายๆเลยฮะ บูฟินทูน่านี้ หวานเจี๊ยบ นะครับ ชุดนี้ 13 คัน คุณลูกค้ารอรับได้เลย นะครับ เตรียมแพ็คแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จปุ๊บก็แพ็คเลยพรุ่งนี้เดินทาง นะครับประมาณ4วันก็ถึง นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ